สวัสดีครับ วันนี้ขบวนไฟพระฤกษ์เดินทางมาถึงอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นไฟพระฤกษ์ที่ใช้ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสาม จังหวัดอุบลราชธานีได้เป็นเจ้าภาพนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เดินทางจากสิรินธรมาถึงอำเภอบุณฑริก ซึ่งในส่วนของอำเภอบุณฑริกนั้นนะครับ ก็มีท่านนายอำเภอบุณฑริก ท่านอนบอุ่นอกนะครับ เป็นผู้นำขบวนมาต้อนรับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยบรรดาพี่น้องพ่อค้าประชาชนหัวหน้าส่วนราชการ นิสิตนักศึกษานักเรียนมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และก็อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันครับ
คนสามหวด ยิ่งยวดยางพารา สูงสง่าเขาพนมดงรัก ใกล้ไกล
ในการวิ่งไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ที่จังหวัดอุบลราชธานีได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ถือว่าเป็นเกียรติของชาวจังหวัดอุบลราชธานีและชาวอำเภอบุณฑริกเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการวิ่งไฟพระฤกษ์ของอำเภอบุณฑริกมีกำหนดการโดยในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ขบวนไฟพระฤกษ์จากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางมาถึงบริเวณจุดที่จะส่งและก็มอบไฟพระฤกษ์บริเวณถนนสายบุณฑริกช่องเม็กข้างโรงเรียนบุณฑริกวิทยาคารเวลา สิบสี่ นาฬิกาในอำเภอบุณฑริกและขบวนรับคบไฟพระฤกษ์ชุดเครื่องแบบปกติขาว สวมหมวกและหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษา ตั้งแถวพร้อมรับบริเวณถนนด้านข้างโรงเรียนบุณฑริกวิทยาคาร เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีในอำเภอบุณฑริกและขบวนวิ่งคบไฟพระฤกษ์รับมอบไฟพระฤกษ์จากอำเภอสิรินธรและอัญเชิญคบไฟพระฤกษ์มาตามเส้นทางที่กำหนด อำเภอบุณฑริกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวจังหวัด เก้าสิบสอง กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอสิรินธร ทิศตะวันออกและทิศใต้ติดต่อกับแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีพื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ตารางกิโลเมตร พื้นที่การปกครองแบ่งออกเป็น แปด ตำบล มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เก้า แห่ง โดยมีคำขวัญประจำอำเภอบุณฑริกคือ บุณฑริกบัวขาว ชาวราษฎร์ใฝ่ธรรมงามล้ำน้ำตก ป่ารกเขาชัน เขตกั้นแดนลาว หน้าหนาวปูขน ชนโดมไหลเวียน ภาพเขียน ห้าพัน ปี ซึ่งปัจจุบันมีนายอำเภอบุณฑริกคือ นายอนบอุ่นอก เป็นนายอำเภอบุณฑริกคนปัจจุบัน
เขาพนมดงรัก ใกล้ไกลคงได้รู้จัก ใกล้ไกลคงได้รู้จัก คือสัญลักษณ์แดนถิ่นบัวขาว บุณฑริกเศรษฐกิจพอ ยงสร้างชื่อเสียงดินแดนบ้านเฮาคือตำนานถิ่นข้าวคุณสาวคือตำนานถิ่นข้าวคุณสาวมาเด้อหมู่เจ้ามาเที่ยวบุญทริกมาเด้อหมู่เจ้ามาเที่ยว
เข้าสู่บริเวณลานอเนกประสงค์ข้างศาลหลักเมือง
มาเด้อหมู่เจ้ามาเที่ยวบุณฑริก
นายอำเภอบุณฑริกอัญเชิญไฟพระฤกษ์นำไปประดิษฐาน
มาเด้อหมู่เจ้ามาเที่ยวบุญ
ณโต๊ะหมู่บูชา นายอำเภอบุณฑริกประกอบพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพวงโยธวาทิตบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีต้อนรับไฟพระฤกษ์หนึ่งจบต่อด้วยการแสดงรำถวายพระพรจากโรงเรียนต่างๆซึ่งจัดมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองไฟพระฤกษ์ในครั้งนี้ครับ
อัญเชิญไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาจุดเดียวนะครับ เมื่อท่านประธานได้ อัญเชิญไฟพระฤกษ์ไว้บนโต๊ะหมู่บูชาแล้วนะครับ ท่านจะได้ประกอบพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแผ่ครับ
บุณฑริกดินแดนอุดมใครได้มาชมสดชื่นหัวใจ มีน้ำตกป่าดงพงไพร มีน้ำตกป่าดงพงไพรสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ได้อาศัยพึ่งพิงบุณฑริกแผ่นดินคนดีมีประเพณี สืบสานงามยิ่งได้มายนดังมนดนสิงได้มายนดังมนดนสิงน้ำใสใจจริงกับแขกไปไทยมาแหล่งผู้คนคนสารหวดยิ่งยวดยางพาราสูงสง่าเขาพนมดงรัก ใกล้ไกลคงได้รู้จัก ใกล้ไกลคงได้รู้จักคือสัญลักษณ์แดนถิ่นบัวขาวบุณฑริกเศรษฐกิจพอเพียงสร้างชื่อเสียงดินแดนบ้านเฮาคือตำนานถิ่นข้าวปุนสาวคือตำนานถิ่นข้าวปุนสาวมาเด้อหมู่เจ้ามาเที่ยวบุณฑริก บุณฑริกดินแดนอุดมใครได้มาชมสดชื่นหัวใจ มีน้ำตกป่าดงพงไพร มีน้ำตกป่าดงพงไพรสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ได้อาศัยพึ่งพิง
ครับทั้งหมดนี้ก็คือประมวลภาพกิจกรรม ในการวิ่งไฟพระฤกษ์ที่อำเภอบุณฑริกในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่สามสิบสามจังหวัดอุบลราชธานี
บุณฑริกแผ่นดินคนดีมีประเพณีสืบสานงามยิ่ง
หลังจากนี้ก็คงพรุ่งนี้นะครับก็จะคงเป็นการ
ได้มายนดังมนดนสิง ได้มายนดังมนดนสิงน้ำใสใจจริงกับแขกไปไทย
ดำเนินการต่อไปในส่วนของการวิ่งไฟพระฤกษ์ที่จะนำไปส่งต่อให้กับอำเภอนาจรวย
แหล่งผู้คนคนสารหวด
จังหวัดอุบลราชธานี ผมพิทักษ์พงศ์พรหมวงศ์หัวหน้ากองการศึกษาเทศบาลตำบลบุณฑริกรายงานครับ
ยิ่งยวดยางพารา สูงสง่าเขาพนมดงรัก ใกล้ไกลคงได้รู้จัก ใกล้ไกลคงได้รู้จักคือสัญลักษณ์แดนถิ่นบัวขาวบุณฑริกเศรษฐกิจพอเพียงสร้างชื่อเสียงดินแดนบ้านเฮาคือตำนานถิ่นข้าวปุนสาวคือตำนานถิ่นข้าวปุนสาวมาเด้อหมู่เจ้ามาเที่ยวบุณฑริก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 